การถือศีลอดและการอ่านอัลกุรอานนั้น จะเป็นผู้ช่วยเหลือกับเราในวันกิยามะห์ ความดีเท่านั้นแหละครับพี่น้องที่จะเป็นตัวช่วยกับเรา วันนี้เราอยู่ในดุนยาเนี่ย เราจะขอช่วยใครเราก็เขาก็ช่วย แต่ในวันกิยามะห์เนี่ยไม่มีใครช่วยเราพี่น้องกับนอกจากความดีของเราเท่านั้น ที่เราเรียกว่าชะฟาอะห์ที่อัลเลาะห์จะให้การช่วยเหลือ นะครับหนึ่งในนั้นคือความดีของเรานี่แหละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่บอกว่าอัสซิยามุวัลกุรอานยัชฟะอาน การถือศีลอดและการอ่านอัลกุรอานนั้นจะเป็นพยานช่วยเหลือให้กับเราในวันกิยามะห์ ยัชฟะอาลิลอับดิยอมัลกิยามะห์ยะกูลุอัสซิยาม การถือศีลอดนี่ก็จะพูดกับเราบอกว่าอายุร็อบบีมะนะตุฮุตตออามวัชชะฮาวาตบินนะฮารฟะชัฟฟินีฟีฮิ การถือศีลอดเนี่ยในวันกิยามะห์จะไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า บ่าวคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์นั้นได้อดอาหารอดอารมณ์ระงับความ ใคร่ต่างๆมากมายที่จะนำไปสู่การหลงผิดเนี่ยหรือการกระทำบาปเนี่ย เขาได้อดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดในเวลากลางวัน แล้วก็การถือศีลอดก็จะพูดว่าฟะชัฟฟินี นะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันเนี่ยได้ช่วยเขา วะยะกูลุลกุรอาน และอัลกุรอานก็ได้บอกกับเราบอกว่ามะนะตุฮุนเนาบิลไลลิฟะชัฟฟินีฟีฮิกอลาฟะยุชัฟฟะอาน อัลกุรอานก็ไปบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเขาเนี่ยได้อดหลับอดนอนในยามค่ำคืน นะครับในการลุกขึ้นละหมาดแล้วก็อ่านอัลกุรอาน ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ฉันเนี่ยเป็นผู้ที่จะไปช่วยเหลือเขา ในวันกิยามะห์กอลาฟะยุชัฟฟะอานและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นก็ได้ให้การถือศีลอดของเราการอ่านอัลกุรอานนั้นได้ช่วยเหลือกับเราในวันกิยามะห์ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย เราอยากจะมีตัวช่วยอยากจะมีคนช่วยเหลือ การถือศีลอดการอ่านอัลกุรอานนี่แหละครับจะเป็นตัวช่วยให้กับเราในวันกิยามะห์